ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ กินข้าวเที่ยงนำกันครับผม กินข้าวเที่ยงอยู่หน้างานครับ มีตำบักถั่วครับพี่น้องตำบักถั่วแกงเขียวหวานปิ้งไก่พี่น้องปิ้งไก่ มาพี่น้อง ครับ แซ่บๆนำกันครับผม กินแบบง่ายๆครับพี่น้อง ข้าวเที่ยงอยู่หน้างาน
จานก็ไม่ใส่
เอาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยพี่น้องนะ เอ้ยลูกทุ่งกินเลย
กินเลย
ครับ ผักกระถินกับบุกเอิดครับเจ็บกินเจ็บเอาอยู่น้ำหนางานมื้อนี้ครับพี่น้อง ครับ ผมทั่วนะ แบบง่ายๆพี่น้อง ก่อนพี่น้อง
ว่าพัดลมออกมาเสียบ
เดินไฟมันนี่ครับเดินไฟ ทีมงานก็ ยิ่งเก็ตช่องลม เดินไฟพร้อม จังเขียวหวานมาแก่ครับเนาะ
ผมไม่ช่วยใส่
ไม่มีถ้วยใส่ <laughs> เมื่อเอาถ้วยมา ให้ผักบุ้งพี่น้อง มาซื้อมาตำบักถั่วกันไร ผักบุ้งก็แซ่บ เอากันพอดีครับตำบักถั่ว พี่น้องเอ้ย
นี่ผักบุ้งอะไร ยอดเล็กนะ บุ้งแดง
ผักบุ้งแดงผักบุ้งหน้าเออผักบุ้งหน้าเอ้า ผักบุ้งแดงๆเนาะบุ้งแดง
ผักบุ้งมีหลายพันธุ์ ผักบุ้งจีนก็มี ผักบุ้งจีนได้แต่ผัด
อืมหอมหอมหอม ผักบุ้งเวียดนามบ่มีบ่
อืม
ผักบุ้งเวียดนามบ่มีบ่
อืม
มีผักบุ้งกินบ่
เขาเรียกว่าบุ้งจีน อัน ผักบุ้งจีนเล็กอันเล็กๆคือเขา ผัดกันเนาะ
ผักบุ้งกินผักบุ้งอย่างเงี้ย
บุ้งไฟแดง
อืม
นี่แหละ
เอาบุ้งอย่างนี้มันแซ่บ อ่ะ
อืมแบบนี้ อืมกอใหญ่ แล้วเราไม่ต้องไปเก็บ
บำรุงสายตาพร้อม บำรุงสายตา โอ้ยหอนลูกน้องขอสุดของไฟหอมหอนแห้ง
กินเยอะๆจะได้แข็งแรง ผัก กินผักเยอะ มีวิตามิน
นี่บอกขอกระเทียมมั้ง
เดี๋ยวมีอะไร
มีบ่ อืม โอเค
มีหอมมีหมากเอาไหม
นะ
หมาก
เอาแต่กระเทียมไม่ว่ากระเทียม
ว่ามีแต่หมาก
ว่าเอาไปยังหมา
เอามีแต่หมาก
โอ้สุดยอดเลยพี่น้องหอน
กระเทียมได้เหรอ มีแต่หมากเป็นรุ่นล้วนเลย ทั้งกับข้าวเลยใส่หมากด้วยนะ
อืม
กินหมาก
สมัคร
อืม เจอกับไอ้อะไรเครื่องปรุงกับข้าวเขาเนี่ยทำ
โอ้สุดยอด ตำบักถั่วกับเผ็ด อากาศก็ร้อนพี่น้องใส่กันบัดนี้ว้าย ตำแซ่บมากเนาะ ตำถั่ว ตำแซ่บ
ตำเนาะ เป็นไง
ตำแซ่บ เออ อืม กำลังดีฮะ
ลมไม่ผ่านนะ ปิดกั้นแล้ว
กำลังดีแฮง
ลมมันผ่านในข้างนอก ลมไม่เข้าเลย
ตำถั่วไม่มันเหี่ยวออกไปนำมันโอ้สุดยอดเลย
มันคาดถึงนี่
สุดยอดเนาะ มันปิ้งขาเนาะ ปิ้งขาเคยเห็นบ่มีป่ะ
นี่แค่นี้หมดแล้ว
ขายดีแฮงเนาะ
นี่ยังไม่ทันสองไม้ คนมาพอดี เหลือแต่ตูดมัน สองไม้
เขาอยู่หน้างานพี่น้องเอ้ย สวยบ่ได้มา สวยสูงเลย แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย
เผ็ดทิ้งเลย
เราผมกินง่าย ง่ายยังแซ่บ ฮะ แบบนี้ครับ
ตรงนู้นลมเย็นดีว่ะ ไม่น่าเอาเสื้อไปปูนู่นน่ะ ถ่ายในป่า
ลมพัดเดียว
ถ่ายอยู่ดิ เย็นดี
แหลกมันนัวดีเนาะ แหลกมัน
วาย
เอาไปเนาะเอาเบิ่ง
จะลุกแล้วผม
เขาก็ดี ตำถั่วปิ้งไก่เขาก็ดีแฮง ครับพี่น้อง อิ่มแล้ว ไปแล้วพี่น้อง เออ ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้อง เผ็ดก็เผ็ด ขอขอบบุญขอบคุณครับ ที่เข้ามารับชมช่องเขยอำนาจ Channel ครับ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้อง ครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ